สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องบันเทิงซ่านะครับ วันนี้ผมก็ไปตกปลาที่คลองห้านะครับ ลมแรงมากครับ วันนี้ตกทุ่นสามคันก็ตกขนมปังสามคันครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างวันนี้น้ำก็ เยอะอยู่ครับคลองห้า น้ำก็กำลังมาเลยฝนก็จะตกอีกแล้วครึมๆมา โอเคครับผมเดี๋ยวมาลงเหยื่อกันครับ เมื่อกี้ทุ่น ลงไปได้แค่ห้านาทีครับกินเลยครับจะหลุดครับผม นี่ครับทุ่นที่ผมใช้ ก็ร้อยสาย ใส่ตะขอเบ็ดน่าจะเบอร์ ห้าครับผมเบอร์เล็กมาก วิธีปั้นก็คืออันนี้ผมจะตกปลาตะเพียนนะครับ วิธีปั้นนี่ครับ วิธีปั้น ปั้นให้มันเป็นก้อนแบบนี้นะครับเนี่ย สาย แล้วก็ แบ่งครึ่งครับผม อันนี้วิธีของผมนะครับแล้วแต่แต่ละคนจะใช้วิธีใครวิธีมันครับผมหรือจะเอาวิธีผมไปใช้ก็ได้ครับ แล้วก็ ใส่ลำขนมปังเข้าไป นะครับตะขอเบ็ดอยู่นี่ครับ ลำขนมปังอยู่ตรงนี้นะครับเหมือน ตะเหมือนตกขนมปังเลยครับใส่ตะกร้อแล้วก็ล่อให้มันเข้ามากินตะขอเบ็ด นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าจะกินอีกหรือเปล่าโอเคครับผม ทุกคนครับทุ่นผมกินแล้วนะครับ ครับ ลื่นครับผม หัวหัวทิ่มเลย ทุ่นกินดีมากครับแต่ ผมก็ไม่รู้เป็นปลาอะไร ดึงทั้งสองอันเลยครับทุ่นอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาเราดูผมจะเอาตัวให้ได้ครับว่าจะ หน้าตาที่ปลากินทุ่นมันจะเป็นยังไง โอเคครับผม ลื่นชิบ กินแล้วครับผมเดี๋ยวให้ดูครับ มาแล้วครับผม ปลาตะเพียนไซส์สวยแล้วครับ ปลาตะเพียน สวยมากไซส์นี้ แป๊บเดียวนะครับตก มัวแต่ดูทุ่นอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปครับผมสุดยอดมาก ไซส์สวยมากของห้า นี่ ครับผม โอเคครับ มาเทสหมายครับผม ไม่ได้เอาถุงมา ไม่ได้เอาที่ใส่ปลามาต้องใส่ถุงกลับไปครับผม แต่ก็กินดีอยู่ครับทุ่นกินดีมาก ขนมปังก็กินเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราดูตัวต่อไป ดูครับ ปลาตะเพียนยังใหญ่อะเท่าฝ่ามือครับผมของห้าโอเคครับผม ไปแล้วครับผม ไม่แล้วครับผมปลาตะเพียนไซส์สวยแล้วครับ เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง ปลามันเข้าเลยครับผมคลองห้าฝนตกแล้วครับผม ลินลิน น่าจะตกตากฝนครับผม โอเคครับผม ยอดมาก ครึ่งชั่วโมงสองตัวแล้วโอเคครับผมกินเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปครับ โห ฝนตกลงมาแล้วครับผม ทุ่นกินดีมากน่าจะปลาเล็กครับผม กินดีจนผมเปลี่ยนเหยื่อไปห้าหกรอบแล้วทุ่นอะ ทั้งสองคันเลย น่าจะเป็นปลาเล็กแต่เราดูว่าจะมีปลาใหญ่โดนหรือเปล่าทุ่น ก็เข้ามากินเรื่อยๆครับผมปลา ฝนก็โอ้ ตกครับผมน่าจะพายุเข้าครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาเราดูว่าจะมี ตัวต่อไปหรือเปล่าตัวใหญ่ครับผม คันงงนะครับ ขอให้ดู โอ้ย ปลาอะไรครับเนี่ย ผมไม่รู้จักครับ ผมไม่รู้จักครับผมว่าปลาอะไรอ่ะ ใหญ่มากผิดคิวเลยครับผมตัวใหญ่มากอันเนี้ย น่าจะโลกว่าได้ครับ คันงงเลย นี่ครับผม ยอดมาก ดูตามมัน โอ้โหใส ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับเนี่ยดูครับ โอ้สุดยอดมากครับผม เหยื่อทำเองครับผมขนมปังเซเว่นครับโอเคครับผมเดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปครับผม โอ้ไม่ค่อยพบไม่เจอใหญ่มาก โอเคครับผม หลังจากที่ผมได้ตัวใหญ่ไปผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับผมไปเรียกปลาอะไรผมก็ไม่รู้ เกรดมันเหมือนปลาจีนเลยครับแต่ไม่ใช่ครับผม ตัวใหญ่มากโลกว่าได้ โหรถวิ่งเยอะมากครับวันนี้ ฝนตกอีกแล้วครับผม เมื่อกี้มีปลาดึงอยู่ครับอีกคันนั้นอะแต่ผมไม่รู้ว่ามัน หลุดไปแล้วหรือเปล่า แต่ปลากินดีมากครับวันนี้ฝนครึ้มๆ ไม่ร้อนด้วย บรรยากาศดีด้วยครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีปลากินต่ออีกหรือเปล่าเพราะว่าผมอยากได้ปลานิลครับผมวันนี้ ยังไม่เห็นปลานิลเลยครับ กินสองคันติดเลยครับผม ใช่เปล่าวะ ตะเพียนยักษ์ครับผมไอ้เหี้ยโคตรใหญ่ ดูครับ ใหญ่จริงไซส์นี้ โอ้ใหญ่มาก ยอดมากเลยครับผม มีตัวใหญ่ครับหลังๆมาเนี่ย คันนั้นก็กินอีกแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไว้ไว้นี่ก่อน คันนี้หลุดครับผม โอ้โหไซส์ ยอดมากปลาตะเพียนอะ ดู ผมว่าแล้วทำไมคันโกง โอ้โหใหญ่มาก โอ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือครับดูครับ โอ้โหโคตรใหญ่ เหยื่อทำเองครับผม กินดีมากครับผมหลังๆอ่ะ มีตัวใหญ่เข้าเลยเมื่อกี้ก็ได้ปลาอะไรไม่รู้ตัวโคตรใหญ่อ่ะโลกว่า ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าขีดได้ครับใหญ่กว่าฝ่ามืออีก โอเคครับผมเดี๋ยวมารอดูว่าจะมีตัวต่อไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมให้ดูทุ่นนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ทุ่นที่ผมตก ปลามันก็จะกิน จึ๊บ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  นี่ครับ ยังกินอยู่นะครับนะ ทุ่น เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บป้าอะไรครับผมจะเห็นหน้ามากเลยครับผม อีกแล้วนะครับ โอ้ทุกคนครับหลายชนิดจัดครับผมปลาของนี้ เป็นปลาอะไรครับผมเนี่ย ไม่ใช่ปลานิลนะครับเหมือนปลาหมอแต่ก็ไม่ใช่ ใหญ่จริง โอ้ยได้ ชนิดอะไรบ้างครับเนี่ย ดูครับ ใหญ่มากปลาคลองนี้ สุดยอดมากเลยครับผม มีแต่แปลกๆทั้งนั้น เดี๋ยวตอนท้ายเอาให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนโอ้โหมีแต่ตัวไซส์ใหญ่ๆเลยครับ หมายนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับผม คันนั้นก็กินอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นปลาอะไรผมอยากได้ปลานิลครับผมแต่ไม่ได้เลย โอเคครับผม มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับผม หางแดง ดูครับ ตัวนี้ยังไม่ปวดเลยครับตัวนี้มาอีกแล้ว กินดีจัดครับผมคลองห้า โอ้สุดยอดมากเลยครับผม แต่จะบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรก่อนนี่เขาเรียกว่า ปลาหมอเทศหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับผม โหหลายชนิดมากไอตัวนั้นก็ไม่รู้ปลาอะไร โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปว่าจะมีปลานิลหรือเปล่าปลานิลยังไม่เจอครับผม โอเคนะครับผม ถุงผมก็ เอาไม่ไหวแล้วนะครับปลาผมก็เลยจะเอามาใส่คุแทน ดูครับ โหมีแต่ไซส์ใหญ่ๆอ่ะ ถุงเกือบแตกอ่ะ เนี่ย ก็เรียกว่าปลาอะไรไม่รู้ เท่าฝ่ามืออ่ะเหมือนปลาหมอเหมือนปลานิลแต่ไม่ใช่ เนี่ยอีกตัวหนึ่งนี่ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร ส่วนเนี่ย ก็อีกตัวหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรใหญ่จัด ปลาตะเพียนใหญ่ แป๊บเดียวชั่วโมง นิดๆนี่ก็อีก นี่ก็อีกโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปว่าจะเป็นปลาอะไร นะครับผม ปลาตะเพียนอีกแล้วครับผม นี่ไซนี้กำลังทอดเลยครับมาเรื่อยๆครับผมฝนก็ปล่อยๆ โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับผมว่าจะเป็นปลาอะไร ยังไม่เห็นปลานิลเลยครับผม อยากได้ปลานิลมาก โอเคครับผม บอกเลยครับผม ยิ่งฝนรินๆแบบนี้ยิ่งกินดีครับผมปลา ผมได้มาหลายตัวนะครับแป๊บเดียวครับ ยังไม่ถึงสองชั่วโมงเลย นี่สองคันยังไม่ได้ลงนะครับเนี่ยลงแค่สามคันก่อนขนมปัง กินดีมาก เดี๋ยวเรามาดูว่าพรุ่งนี้จะได้ไปหมายไหนหรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวมันรอดูอยากได้ปลานิลมากเลย แต่ยังไม่เห็นเลยครับปลานิลเขาบอกว่าปลานิลคลองนี้เยอะยังไม่เห็นปลานิลเลย ส่วนมากมีแต่ตะเพียนกับ ปลาอะไรไม่รู้สองตัวผมก็ไม่รู้อะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีแปลกๆอีกเปล่า โอเคครับ ครับ ตะเพียนอีกแล้วครับผม โหไซส์นี้สวยอยู่ เหยื่อผมก็ใกล้จะหมดแล้วน่าจะ อันสุดท้ายแล้วครับเนี่ยตีครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะให้ดูปลาครับผมถ้าเหยื่อหมดแล้วก่อนกลับบ้านน่ะ สุดยอดมากกินดีมากครับคลองนี้ไม่ร้อนด้วยอากาศ โอเคครับผมเดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เหยื่อผมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ นี่ก็ได้ปลามาหลายตัวอยู่ครับ เยอะ กินดีมาก สองชั่วโมงเองครับ มีไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับ ดู ปลาอะไรครับเนี่ย นี่ครับ มีไซส์ใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวมารอติดตามชมว่า รอบหน้าผมจะไปหมายไหนครับผม นี้ผมก็อยู่หมายคลองห้านะครับวันนี้ ปลา มันก็เยอะอยู่ครับกินดีมาก โอเคครับผมอย่าลืมติดตามช่องผมด้วยครับช่องเทิงซ่าครับผม โอเคครับขอบคุณครับ